แกงเห็ดเผาะไฟค่ะ ใส่ผักกะแยงค่ะ
แล้วก็ใส่ผักขะแยงนำค่ะทุกคนจ้า ร้อนๆเลยนะคะทุกคน
ไม้ค่ะหน่อไม้สด ใส่หน่อไม้อ่อนค่ะหน่อไม้สดนะคะน่ากินนะคะทุกคน ใส่ผักขะแยงนำค่ะใส่ผักไม้ค่ะหน่อไม้สด
ด้วยนะคะ มาจ้าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนจ้าแกงเห็ดนะคะทุกคนใส่หน่อไม้ค่ะ
ใส่หน่อไม้อ่อนค่ะหน่อไม้สดนะคะน่ากินนะคะทุกคน ใส่ผักขะแยงนำค่ะใส่ผัก แกงเห็ดเผาะไฟค่ะ ใส่หน่อไม้อ่อนค่ะหน่อไม้สดนะคะน่ากินนะคะทุกคน ใส่ผักขะแยงนำค่ะใส่ผัก
ด้วยนะคะ
ใส่ผักขะแยง ค่ะ
มาค่ะทานด้วยกันนะคะ น่ากินสุดๆนะคะทุกคนร้อนๆ
จ้า
ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ผักขะแยงนำค่ะทุกคนจ้า ร้อนๆเลยนะคะทุกคน
จ้า
แล้วก็ใส่ผักขะแยงนำค่ะทุกคนจ้า ร้อนๆเลยนะคะทุกคน มาค่ะทานด้วยกันนะคะ น่ากินสุดๆนะคะทุกคนร้อนๆ
แซ่บๆเลยค่ะทุกคนจ้า เดี๋ยวรอเดือดก่อนนะคะ เดือดไปรอบนึงแล้วค่ะทุกคนแกงเห็ดนะคะแล้วก็ ใส่หน่อไม้
ด้วยนะคะ
ใส่ผักกระแยง ค่ะ จ้า
ด้วยนะคะ
บ่แม่นเห็ดเผาะหนังเนาะย่านมันหยาบก็เลยบ่เอาเห็ดเผาะหนังค่ะทุกคน เอาแบบนี้นะคะเนาะ ปรุงเอาค่ะ คือแกงเผ็ดมากเลยนะคะทุกคน ใส่ผักกระแยง ค่ะ เราใส่ผักกระแยงนั่นนะคะอยากกินนะคะ
แล้วก็ใส่ผักขะแยงนำค่ะทุกคนจ้า ร้อนๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ผักขะแยงนำค่ะทุกคนจ้า ร้อนๆเลยนะคะทุกคน
ใส่ผักกระแยง ค่ะ บ่แม่นเห็ดเพาะหนังเนาะย่านมันหยาบก็เลยบ่เอาเห็ดเพาะหนังค่ะทุกคน เอาแบบนี้นะคะเนาะ ปรุงเอาค่ะ คือแกงเผ็ดมากเลยนะคะทุกคน แกงเห็ดเผาะไฟค่ะ
มาค่ะทานด้วยกันนะคะ น่ากินสุดๆนะคะทุกคนร้อนๆ
แกงเห็ดเผาะไฟค่ะ
มาค่ะทานด้วยกันนะคะ น่ากินสุดๆนะคะทุกคนร้อนๆ
ใส่ผักกระแยง ค่ะ ใส่หน่อไม้อ่อนค่ะหน่อไม้สดนะคะน่ากินนะคะทุกคน ใส่ผักขะแยงนำค่ะใส่
ด้วยนะคะ ด้วยนะคะ
ใส่หน่อไม้อ่อนค่ะหน่อไม้สดนะคะน่ากินนะคะทุกคน ใส่ผักขะแยงนำค่ะใส่ ใส่หน่อไม้อ่อนค่ะหน่อไม้สดนะคะน่ากินนะคะทุกคน ใส่ผักขะแยงนำค่ะใส่ คนอื่นเขาอาจจะไม่ชอบผักขะแยงนะคะทุกคนแต่ เป็นอะไรที่ชอบมากนะคะ เห็ดเพาะฝ้ายนะคะทุกคนจ้า
คนอื่นเขาอาจจะไม่ชอบผักขะแยงนะคะทุกคนแต่ เป็นอะไรที่ชอบมากนะคะ เห็ดกอไฟนะคะทุกคนจ้า คนอื่นเขาอาจจะไม่ชอบผักขะแยงนะคะทุกคนแต่ เป็นอะไรที่ชอบมากนะคะ เห็ดกอไฟนะคะทุกคนจ้า แซ่บๆนะคะทุกคนจ้า แบบที่อยากกิน ไม้ค่ะหน่อไม้สดค่ะ